เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานายณรงค์ สีสืบวงษ์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้า OTOP SME และวิสาหกิจชุมชน ในกิจกรรมการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP อุตรดิตถ์นะคะในระดับภูมิภาค ภายใต้แคมเปญ OTOP UTTARADIT Festival อุตรดิตถ์สุดฟินกินช็อป OTOP สุขใจในระหว่างวันที่ 24-28 พฤษภาคมนี้นะคะ ณ ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแคกรุงเทพ เพื่อหวังเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ให้แก่ OTOP Trader นะคะ กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ในระดับภูมิภาค ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และยังเป็นการช่วยเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ได้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ สีสืบวงษ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์โดยการนำมาของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้นำสินค้า OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งแต่1ดาวถึง5ดาวนะครับทั้งหมด60 บูธ300 กว่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจัดแสดงและจำหน่ายใน ห้างซีคอน บางแคในวันนี้นะครับซึ่งมีทั้งสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าสมุนไพรสิน ของใช้ของประดับตกแต่งและสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับในวันนี้นะได้นำกันมาเต็มอัตราศึกนะครับเพื่อที่จะมาให้ทางพ่อแม่พี่น้องในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้เข้ามา ช็อปมาชิมกันครับวัตถุประสงค์หลักของงานนี้ก็คือนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ OTOP ให้ได้คุณภาพมาตรฐานของตลาดเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้เกิดรายได้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนครับในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสินค้าทั้ง จะมีมา4ประเภทนะครับประเภทแรกก็จะเป็นประเภทอาหารนะครับซึ่งสินค้าเด่นของเราก็คือทุเรียนหลงหลินลับแลซึ่งทุกท่านคงจะเคยได้ยินและเคยได้ชิมกันมาแล้วนะครับเป็นทุเรียนซึ่ง เป็นเฉพาะถิ่นที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับทั้งหวานมันอร่อยกรอบ ไม่มีที่ใดที่จะเปรียบเทียบได้ครับกลุ่มคนที่เข้ามาก็คาดหวังนะครับว่า ในศูนย์การค้า ในขนาดใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีเข้ามา ปริมาณมากนะครับ จนสินค้าของเราเนี่ยที่นำมาจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะจำหน่ายได้หมด หรือไม่ก็ต้องสั่งเพิ่มเข้ามาอีกครับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็จะมีที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในช่วงประมาณเดือนกรกฎานี้จะมีจัดแสดงและจำหน่ายในลักษณะสินค้า OTOP ทุกประเภททั้ง5ประเภทของสินค้า OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่งครับครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เข้ามาร่วมกันชมช็อปชิมนะครับ สินค้า OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งขนมาทั้ง 4 ประเภทนะครับ ทั้งอาหารซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วว่ามีทุเรียนหลงหลินและหมอนทองของลับแลนะครับ มีผ้า และเครื่องแต่งกายซึ่ง เสื้อผ้าเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เช่นนะครับ ผ้าลายน้ำไหลของอำเภอน้ำปาด ผ้า มัดหมี่ของอำเภอบ้านโคกเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากเหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นดาบเหล็กซึ่งท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับ ใช้เหล็กน้ำพีนะ ต่อสู้กับพม่าจนได้รับชัยชนะ อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นที่เคารพนับถือของคนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ผลิตภัณฑ์เด่นของเราก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างนะครับ แต่ต้องมาดูให้เห็นด้วยตาของตนเองนะครับ ใน60 บูธ300 กว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวงานมาเที่ยวชมช็อปชิมในงานวันที่ 24 ถึง 28 พฤษภาคม 2566 นี้ครับ เรียนเชิญครับ